สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับ ข้ามายามตรงครับพี่น้อง พี่น้องเห็นปะครับ สวัสดีครับพี่น้อง ปลาคอน้อยปลาดุกน้อย เต็มเลย คุณครับเห็นปะครับ พี่ใหญ่เพิ่นใส่ไว้หรอครับเพิ่นบ่ได้มายามเดี๋ยวผมมาหน้าผมก็เลยมาต้องเบิ่ง เห็นปะครับพี่น้อง ปลาดุกน้อยปลาคอน้อยเต็มเลยครับพุ่น โอเคครับเดี๋ยว เทใส่ขู่ก่อนพี่น้อง โอ้ยังหลายเลยครับคุณ ต้มใส่ประกอบพอดีเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวเลยนะครับ เดี๋ยวจะเทใส่นี่เบิ่งได้อพี่น้องเด้อ โอ้บ่มีหม่องขาตั้งกล้องกับบ่มีเนาะพี่น้อง โอ้ยมีกบน้ำตัวนี้พี่น้อง โอ้มีกบตัวหนึ่งครับ อ้าว นี่ ถือกบตัวหนึ่งครับพี่น้องวายแก้วพี่น้อง ใส่ถุงเจียวเจียวไว้ก่อน นี่ไง <laughs> ถือกบตัวหนึ่งครับพี่น้อง นะเดี๋ยวผมจะเทใส่นี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขออนุญาตจะเข้าครับ นี่พี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้โห บักลายหนึ่งพี่น้อง ปลาคอหน่อยปลาดุกหน่อยครับผม เห็นไหมครับ ได้ตรงใส่ดังบ้านเฮาเนี่ยแหละครับเห็นไหมครับ กบตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ปลากอกครับ มาเก็บมาเมื่อกี้นี่ครับปลากอกใส่ต้มปลาพอดีครับมื้อแลง นี่เดี๋ยวพี่น้อง ได้ฮอดปลากอกได้ฮอดปลาหน่อยบัดนี้ สุดยอด น้ำมันกำลังสิลงแล้วครับพี่น้องน้ำ กำลังเป่งออกจากป่าอ้อยครับ โอ้ไหลเข้าป่าอ้อยพี่บัดที่นี่ <laughs> มันก็จะเป็นทอดเป็นทอดไปเนาะพี่น้องเนาะ พี่ใหญ่เพิ่นบ่ได้มาครับผมก็เลยยามไป ก็จะเอาไปให้เพิ่นนี่แหละ มันเป็นบางมือนะครับบางมือก็ถือยีดบางมือก็บ่ถือ ครับประมาณนี้ครับผมยาม รอบยามไส้ยามตรงไปเนาะครับเนาะวิถีบ้านนอกบ้านนาเขาครับ อะไรหลายอยู่พี่น้องพุ่นครับ ปลา นี่ครับบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเขาครับตอนเช้าๆครับพี่น้อง อากาศดีครับ ครับบรรยากาศ ผู้ใดยุ่งเทพกรุงไทยก็ เห็นคลิปนี้ก็จิ อยากกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็ อดเอาครับผมอดทนเอาครับเนี่ย เขียนออกมาอย่างน่ะปลาคอ ปลาคอไม่ได้ตัวงามหน่อยๆครับต้มใส่ประกอบครับ นี่ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่บ่แม่นคลิปยาวนะครับเนาะ คลิปสั้นๆเนาะครับเนาะ คันมักคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามเป็นกำลังใจให้บรรจง Family นะครับ ช่วงนี้หมองไส้เบ็ดกะติหน่อยลงแล้วล่ะครับพี่น้องน้ำแห้งแล้ว กะติกลายเป็นคลิปอย่างอื่นผสมผสานไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปไส้เบ็ดกะติอาจจะห่างๆแน่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องกันแล้วกันครับคนที่ติดตามไว้เนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นจะไปใส่ธงอยู่พี่น้องมื้ออื่นหยุดหยุดสองมื้อครับเสาร์อาทิตย์ สิพาพี่น้องไปใส่เบ็ดธงครับ เบ็ดตรงแถวพี่ไม้หมดละครับคือเก่าหมดละครับ ก็ฝากกดติดตามไว้เนาะครับเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ ปูนครับ แก้วพี่น้อง